สวัสดีครับ วันนี้ครูตั๋วจะมาแนะนำนะครับ หลักการตีคอร์ดที่อยู่ในคีย์หนึ่งแฟลตนะครับ ก็คือคีย์ F นั่นเอง นะครับ มีคอร์ด F นะครับเป็นคอร์ดที่หนึ่งนะครับคอร์ด G minor คอร์ดที่สองคอร์ด A minor คอร์ดที่สามคอร์ด B flat คอร์ดที่สี่คอร์ด C คอร์ดที่ห้า คอร์ด E flat คอร์ดที่หก และคอร์ด อ่า E flat dim นะตรงนี้เนาะ แล้วก็คอร์ดที่เจ็ดอ่าคอร์ดที่แปดก็คือคอร์ด F กลับมาเหมือนเดิมนะครับ อ่าโดยการตีคอร์ดในเพลงเพลงนี้นะครับ จะเล่นในลักษณะการตีคอร์ดในเพลงคล้ายๆเพลง อ่ามือปืนเนาะ อย่างนี้เนาะ โดยในเพลงเพลงนี้นะครับ ก็จะมีคอร์ด F นะครับ เป็นองค์ประกอบหลักเนาะ D minor G minor คอร์ด C นะครับ โดยครูตั๋วจะมาแนะนำนะครับ ทุกท่านให้ฝึกเล่นกับ metronome นะครับ โดยครูตั๋วจะ เปิด metronome ไว้สักประมาณสักเจ็ดสิบห้าเนาะอ่าเดี๋ยวเปิดให้ดูเนาะ นี่นะครับ อ่าถ้าเร็วไปก็อาจจะสักเจ็ดสิบก็ได้นะครับ อ่าพอได้ไหม metronome เนี่ยเปรียบเปรียบเสมือนกลองของเรานะครับอ่าทีนี้ครูตั๋วจะเล่น F นะครับ D minor G minor แล้วก็ C นะอ่าป้าย ที่ป้าย F อ่า เราได้ pattern นี้ง่ายๆนะครับ F D minor อย่างนี้นะครับ G minor C ต่อไปเราก็ตี F แบบนี้บ้างอ่าทุกคนเคยไหม F แบบนี้นะครับ D minor อย่างนี้นะครับ G minor อย่างนี้ C ลงแบบนี้ การตีแบบนี้นะครับ จะให้เราดีดได้ใกล้ คอร์ด D minor นะครับ ปกติเราดีด F อย่างนี้เนาะมันไกลจาก D minor เนาะ อ่าเราก็จะดีด F แบบนี้ เพื่อให้ไกลกับ D minor นะครับ ให้ใกล้กันอ่าขออีกรอบนะครับ one two three five F แบบใกล้ D minor A D minor G minor C ลง F นะครับอ่าหรือว่าคนไหนอาจจะเล่นแบบ F แบบนี้ก็ได้นะ F แบบนี้นะครับ D minor แบบนี้นะครับ G minor แบบนี้ แล้วก็ C แบบนี้ อ่า ครูตั๋วจะขยับมาเล่น C แบบคอร์ดในนิดนึงครับ one two three five F แบบนี้นะครับ C minor D minor G minor นะครับ C F D minor C D minor G minor อ่า โอเคนะครับแบบวันนี้นะครับออกแรงนิดนึงนะออกแรงกล้ามเนื้อนิดนึงนะครับถ้าเราเล่นแบบ ใช้กำลังน้อยหรือว่าคนที่ยังกดคอร์ดได้ใหม่ๆนะครับอาจจะมีแรงไม่เยอะพอนะครับเพราะฉะนั้นครูตั๋วฝากไว้แล้วกันนะครับอันนี้ก็ไม่ได้ยากเนาะ เดี๋ยวเราเจอกันแบบฝึกหน้า อี พี หน้าครับวันนี้ครูตั๋วขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ